ครับสอนการใช้งานตู้เซฟนะครับรุ่น 701 cpl นะครับ ตัวนี้นะครับได้ทำการเปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะตั้งเป็นค่าโรงงานก่อนอื่นเลยเรากดสี่เหลี่ยมก่อนนะครับจะขึ้นขีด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 อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ค่าโรงงาน 1 2 3 4 5 6 นะครับจากนั้นก็กดสี่เหลี่ยมนะครับจะขึ้นคำว่า Open นะครับจากนั้นก็เปิดมือจับขึ้นมานะครับถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ จะมีปุ่ม M อยู่ตรงนี้นะครับเรากดเข้าไป มันจะดังติ๊ดจากนั้นเราก็ จะขึ้นขีดอย่างนี้เราก็ใส่รหัสเข้าไปเลยตัวนี้จะใส่ได้ถึง6หลักตอนนี้ผมจะตั้งเป็น 1 2 3 4 5 6 แล้วกดยืนยันสี่เหลี่ยมนะครับจะขึ้นคำว่า intro เท่านั้นนะจากนั้นเราก็มาลองเช็คดูครับอย่าเพิ่งปิดตู้นะครับ เช็คก่อน นะครับว่ามันขึ้น Open ไหมอ่ะแล้วก็ตั้งรหัสที่เราตั้งเอาไว้ ดูซิว่ามันขึ้น Open ไหม ถ้าขึ้น Open แปลว่าโอเคแล้วนะครับจากนั้นเราค่อยปิดตู้จริงนะครับแค่นั้นเอง ตู้ล็อกแล้วเวลาจะใช้งานก็กดสี่เหลี่ยม นะครับก็เข้ารหัส 1 2 3 4 5 6 นะครับแล้วก็กดสี่เหลี่ยม
มันไม่ต้องใช้กุญแจเหรอคะ
ก็อยู่ที่เราเพราะตัวนี้เรายังไม่ได้ใช้กุญแจล็อกนะครับวิธีจะใช้กุญแจล็อกเราก็หยิบกุญแจที่เราของเราตัวนี้ นะครับ เก็บเข้าไปนะครับหมุนมาทางซ้ายก็ล็อกแล้ว ตอนนี้ถึงมีรหัสก็เปิดไม่ได้อ่ะเนี่ยผมทำให้ดู นะครับมีรหัสนะครับตอนนี้เราล็อกกุญแจอยู่นะ กดสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นคำว่า Open แต่เปิดไม่ออกเพราะติดล็อกกุญแจอยู่เราต้องมาเปิดกุญแจ นะครับถึงจะเปิดได้ นะครับวิธีใช้งานกุญแจก็หมุนไปทางขวาอย่างเดียวครับถ้าเราจะล็อกก็หมุนไปทางซ้ายแค่นั้นนะครับขวาเปิดนะครับซ้ายล็อกแค่นั้นเองนะครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0897885858 ครับหรือทาง LINE ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ